เวลาเจออุบัติเหตุในบนท้องถนนหรือเจออุบัติเหตุในสถานที่ใดที่หนึ่งเพราะการเจออุบัติเหตุการหยุดเต้นหัวใจนั้นเราบอกไม่ได้ว่าจะเจอที่ไหนเจอเวลาไหนเจออย่างไรแต่อย่าลืมว่ามือขวา มือซ้ายมือขวาประสานกันกดตรงกลาง อกของพวกเรานะครับประมาณไม่เกินสองร้อยครั้ง ต่อทำต่อเนื่องไปจนกว่าผู้ป่วยทางที่การล้มป่วยลงกระทันหันนั้นจะได้มีลมหายใจต่อ
หน้าผากเชิญทางเอ็นตัวลงไปแปดวินาทีนะ ช้าๆ อ่ารอดไม่รอด รอด
ผมเชื่อว่าถ้าพวกเรานั้นมีความตั้งใจและก็ใส่ใจและก็สนใจผมคิดว่าหลายชีวิตที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็ดีที่ทำงานก็ดีที่โรงเรียนก็ดีที่บ้านก็ดีนะผมเชื่อว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นรวมถึงน้องๆนักเรียนทั้งสองโรงเรียนที่ให้ความสนใจมาเกือบสองร้อยชีวิตบวกกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนวันนี้นั้นจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับชาวภูเก็ตนะครับวันนี้ผมเองก็ขอขอบคุณด้วยหัวใจนะครับตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่มูลนิธิกุศลสมุทรสาครมูลนิธิสว่างอินทธรรมสมุทรสงครามมูลนิธิหลวงพ่อสมหวังศูนย์การเรียนรู้ด้านการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดระนองสมาคมฮัสฟอร์ไลท์มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตโรงพยาบาลสะพานน้อยบริษัทการีเดียนสื่อออฟไลน์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและเพื่อนพ้องน้องที่ ชาวจังหวัดภูเก็ตนักเรียนนักศึกษาทุกคนด้วยความเคารพจำนวนห้าร้อยชีวิตวันนี้มาเรียนรู้ ซี พี อาร์ ด้วยกันนะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นไหมครับ
สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ
วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดผมพร้อมด้วยผู้บริหารสมาชิกสภา เพื่อนข้าราชการอบจรพสต โรงเรียนในสังกัดอบจ ทุกหน่วยงานของเรานั้นมีความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อจะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนผมดีใจมากครับเวลาการลง เขตประชาสัมพันธ์เพื่อให้มีการลงทะเบียนไม่ว่าเป็นพี่น้องประชาชนในทุกส่วนของสังคมด้านบริการด้านโรงแรมด้าน ไกด์ ที่มาร่วมกันในวันนี้แม้กระทั่งจิตอาสาอสมต่างๆมากันทุกหน่วยงานสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับชีวิตเขาชีวิตเรามีหนึ่งชีวิตเท่านั้น
เราต้องดูไฟขึ้นก่อนจะไปดูน้ำให้ดูว่าไฟเป็น น้ำก่อน เอาไฟ คนถอย
วันนี้นะครับผมสิริวัฒน์คันธารสนะครับนายกสมาคม Teach for Life นะครับก็เรามีเป้าหมายสำคัญครับอยากให้คนไทยทุกคนนะครับปลอดภัยอยากเห็นคนไทยทุกคน ซี พี อาร์ เป็นนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยท่านนายกเรวัตนะครับอารีรอบนะครับจริงๆเนี่ยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของพวกเรานะครับที่มาที่ภูเก็ตเป็นครั้งที่สองนะครับท่านนายกเรวัตจัดทุกปีนะครับเพื่อให้คนภูเก็ตเนี่ยมีความสามารถมีความรู้นะครับในการที่จะช่วยเหลือชีวิตคนอื่นนะครับจริงๆแล้วเป็นโครงการที่ดีมากแล้วก็เป็นโครงการที่อยากให้เป็นต้นแบบกับทุกที่นะครับเพราะว่าเราฝันอยากเห็นคนไทยปลอดภัยเริ่มต้นตอนนี้ครับใครมาภูเก็ตใครมาเที่ยวภูเก็ตใครอยู่ภูเก็ตต้องมั่นใจครับทุกคนปลอดภัยแน่นอนครับ